เป็นโดโดอีกแล้ว ใช่ปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงจะมึงจะ auto-tune ทำไม ไปปื้มกูอยากสืบมากเลยตอนเนี้ยแบบขอเล่นเป็นนักสืบหน่อย
ไป
ไป
ไปด้วยกัน
ไป
ไปไกล
กูเชอร์ล็อกมึงโฮมอ้าวไม่ทันสืบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เป็น mechanic เดินสวนกับลัก
เก็บไว้อีกแล้ว
ใครเปิด auto-tune
ใครบอกว่าโดดท่อได้นะ
กูกูเป็น mechanic กูกำลังจะเดินไปหาท่อกูกำลังเดินวนวนวน
ไม่ไม่ไม่ตังค์มึงอยู่ไหนเอางี้
ซ้ายล่างสุด lady เป็ด lady ห่านอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยขวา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 
ขวาไม่ใช่เหรอ
อ้าว
ลนนะลนนะ
ไม่ใช่
ฆาตกรโดนสอบมันก็จะมือสั่นอย่างนี้แหละ
มันตายเร็วมากเลยนะ
กูจะตายอีกเลยเฮ้ยแต่กูอ่ะกูกำลังจะหาท่อกูกำลังจะลองกระโดดท่อกูยังหาท่อไม่เจอเลยนี่กำลังเดิน
เฮ้ย
งั้นแสดงว่าเป็น mechanic จริงโดนยิงโลไปเรียบร้อยแล้ว
ระวังตัวกันไว้ให้ดี
เตรียมตัวรับมือให้ทัน
พวกคนเจ้าชู้
ต่อไปจะชูปีดับไปดูบ้างแล้วกันนะ ดีนะกูไม่พูดว่ากูเป็นอะไร
ดีนะกูไม่พูดว่ากูเป็นเอ่อแคนาเดียน
ใช่เหรอ
มองตากูสิตากูมีพิรุธไหมอุ้ยใครมันแอบคุย
กูกูเป็นกูเป็น
มึงเป็นอะไร
ตอนนี้มีสองศพ
เจียสองศพดีก็มันเพิ่งตายไปเมื่อกี้
ใช่ไงเอาเมื่อกี้
อะไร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 เฮ้ยอะไรเนี่ยมีใครจะยืนยันตัวอะไรกันก่อนไหม
ไม่ใช่ เอ็ม เจ กับประหลัดและ
ไม่ใช่แหวน
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นบีอยู่กับกูฟรองมา
อยู่กับมึงเลย
ศพอยู่ตรงไหน
มันวิ่งตามกันเลย
ศพอยู่ไหนล่ะคุณลิสโทเฟนอะไรนะ
ล่างล่างซ้ายผมเห็นตอนกูวิ่งถามไอ้อะกูเห็นเบบีวิ่งอยู่กับฟองเลยครับสีดำ
ผมพูดแค่นี้ว่าคนนี้แหละครับที่ผมคุยด้วยอยู่คือฆาตกรเขาเดินมาปุ๊บปาดแปลด
ใครใคร
ใครอ่ะ
คุณ เอ็ม วี ลิสโทเฟน
ถ้าเป็นเป็ดสีแดงเข้มอ่ะเขาฆ่าผมก่อนแล้วผมยืนยันได้
สีเหลืองครับสีเหลืองเขาอยู่ด้วยกันเลย
ไม่ใช่เฮ้ย
เอ้า
เก่งจังวะ
ทำไมบทเราล่ะ
เฮ้ย
มาทำอะไรผิดแล้วบ้าง
ไม่นะกูจะโดนฆ่าไปดิอุตส่าห์ทำตัวแบบน่าสงสัยแล้วนะน่าจะโดนโหวตอันตรายอันตรายอันตรายไอ้มึงมะเนี่ย
อะไร
มึงเห็นเคไหมอะตอนตอนที่มีศพ
ไม่เห็น
ก็นั่นไง
แต่ว่าถ้าถ้ามันเป็นคนฆาตกรมันต้องฆ่ากูก่อนแล้วนะเว้ย
ก็มันไม่ฆ่ามึงไงแล้วมันก็เดินมาฆ่า เอ บี
ไม่ไม่มันฆ่ากูแน่ๆเว้ยถ้าเป็นเคมันต้องแบบแค้นกูอะ
ก็มึงเดินผ่านไปใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมึงมึงอย่ามาใกล้กู
มึงนั่นแหละ
มึงวะเนี่ย
กูอะกลัวมึง
กูกลัวมึง
ถ้าเป็นเคมันฆ่ากูแล้วเว้ยถ้าเป็นเคมันฆ่ากูแน่ๆเว้ย
ตอนมี report อะมันอยู่กับมึงไหม
ไม่อยู่
เออนั่นไง
เออวะมันเหรอวะ
ไม่มันก็มึงอะ ผมสงสัยอยู่สองสีสีแดงเลยสองสีนี่สองคนนี้เลยครับแดงเข้มน่าสงสัยสุด
ทำไมต้องกลัว
เขาอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุมาก ชิปหายแล้ว
อะไรนี่
แล้ว
ทำไมคุณเจอแต่ศพอ่ะ
ไม่ใช่มีนแล้วก็ไม่ใช่ไอซี่แล้วก็ไม่ใช่พีชี่
ไม่ใช่เคเคอยู่กู
ไม่ใช่ เอ็ม เจ ไม่ใช่ประหลัด
มึงอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เคเหรอ
สรุปแม่งก็ไม่มีใครเป็น
มันวิ่ง
เดี๋ยว เอ็ม เจ กับประหลัดอยู่ไหนอะ
กูอยู่กับ เอ็ม เจ กับประหลัดไปด้วยกันทำภารกิจด้วยกัน
ชิบหายละใครวะ
อยากให้ทุกคนฟังผมนะครับ อยากให้ทุกคนฟังผม คนนี้ถูกพีชี่ฆ่า กูเป็น mimic มึงมึงต้องหาอีกคนนึงให้ได้ กูหาได้คนเดียวก็คือ
พีชี่เหรอ
สีส้มเขาเป็นคนฆ่าเออเขาเป็นคนฆ่าสีม่วง
เชื่อเขา
กูเป็น mimic กูพยายามหลอกถามว่าอีกคนนึงใครแต่หาไม่ได้แล้วอ่ะกูหา
เคเมื่อกี้เคอยู่ไหน
กูอยู่กับเขาตอนเขาฆ่าสีม่วง กูถาม
อ้าว
เอาปะล่ะเอา
หลุดไปแล้ว skip skip
แต่กูเมื่อกี้เคมวิ่งมากับกูไม่ใช่เหรอ
เคกับไอหรือเปล่าทำไมมันพูด
ไม่มันฆ่านานแล้ว
เคกับไอแปลกๆมากเลย
กูเป็น mimic อีสัตว์ กูว่าฟ้องเป็น
บอกฟ้องอะมันมาปั่นกูเว้ยมันพยายามปั่นกูว่าเคเป็นเว้ย
ไอ้มึงอธิบายดิ
ไม่เอามึงมึงฆาตกรฟ้องไม่เอา
กูไม่ใช่ฆาตกร
มึงฆาตกรกลัว
ฟ้องฟ้อง
กูเฮ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ใครยืนนิ่ง
ฟ้องเป็น
ไอ้เหี้ยเคเป็นอ่ะกูพูดแค่นี้แหละว่าเคเป็น
ฟ้องเป็น
ฟ้องเป็นคู่กับ
ใครกันแน่กูไม่ไว้ใจพวกมึง
สีส้ม
กูกูว่าฟ้องเป็นมันพยายามมาปั่นหัวกูว่าเคเป็นเว้ยฟ้องไว้กับแวะสองคนไปรอดูเดี๋ยว
โอเคได้กูอยู่กับแวดก็ได้แวดมึงเป็นปะเนี่ย
ไม่ได้เป็นมึงจะเป็นไหมเนี่ยตามกูเนี่ย
กูทำ quest เสร็จแล้วด้วยเนี่ยแต่ทำ quest ไม่เสร็จ
เลย
ตายแน่มึงไหม
ประหลัดหรือเปล่าเงียบ
ไม่
ไม่ไม่กูฟัง
ฟ้องมึง
พยายามฟังอยู่
กูแวะออม
ๆไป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 เฮ้ยชิบหายแล้วเพื่อนมานี่เพื่อนไปไหน
ไอ้อะไร
ใครเอาหมอกลงวะ
ชัดเลย
ชัดเจน
ประหลัด
ชัดเจนเจนเอ็มเจใครวะ
ประหลัดเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่กู
อ๋ออ๋อ
ไม่ใช่กู
ใจหรอ
เหลือฟ้องกับประหลาด
เราอยู่ด้วยกันสามคนน่ะ
เออว่ะก็จริงว่ะแต่ประหลาดมันทำเนียนแต่แรกเลย
ประหลัดมันอยู่กับไอ้เมื่อกี้
ไม่ได้เป็น
เอ็มเจใคร
โอ้ยกูไม่รู้ผมก็อยู่กับเราไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
มึงจะให้กูไปฆ่าได้ยังไง
เอ้างงอะนี่
โหวตประหลัดกูพูดแค่นี้แหละ
หมดเลยประหลาด
ฟ้องเหรอชอยปั่นยังวะแต่ละคน
ไม่ใช่กูมึงเอาอะไรมาเป็นกู
กูเชื่อใจใครไม่ได้เลยแม่
อย่าหลอนมึงคิดดีๆเมื่อกี้เราอยู่กันสามคน
ไม่ไม่คือตอนนี้มึงหมดกันไปแล้วมึงมึงคิดดีๆไม่ได้แล้วมึงหมดกันไปแล้ว
จบไหม
จบกูว่าจบแค่นี้แหละ
อีฟ้องเป็น
มึงเหี้ยมากเลย
ไหมไหมมึงหลอนอะไรไหม
มึงหลอนอะไร
ไหมมึงหลอนอะไร
เคมากเลยอ่ะเคแบบ
กูเป็น mimic อีสัตว์
เออ